กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG New State กันนะผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเล่น New State ครั้งแรกนะผมก็เป็นเข้าล็อกอินครั้งแรกเลยนะคือผมโหลดเกมนี้มาตั้งแต่วันที่มันเปิดตัวนั่นแหละ อ่ะแต่ว่า closed beta ผมไม่ได้เล่นนะผมมาเล่นตอนที่มันเปิดตัวเต็มนี่แหละแต่เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างที่จะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะทุกคน ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะเวลาเล่นแต่แบบอยู่หน้าเมนูหลักอะมันกดไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็ได้ปืน พกแล้วเอ้ยไม่ใช่ปืนพกดิมันเป็นปืนกลเบานะทุกคนเฮ้ยเสียง ใครยิงกันอะเพื่อนบวกกันแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อน เอ้ยเอ้าเพื่อนล้มเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนแล้วทุกคนไม่งั้นเพื่อนโดนซ้ำเอาโดนซ้ำเลยด้วย <laughs> ลืมดู ทันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เพื่อนเก็บหมดแล้วเหรอ ว่าจะมาขอสักคิวอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว <laughs> เรามาขอ item ก็ได้ <laughs> loot ของเราต้องมา loot ของนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำศึกอะไรเลย <laughs> ขอแค่เก็บของก็พอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตรงนี้มันมีของอะไรให้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีมีแค่ตังค์ ไปซื้ออะไรได้เนี่ย ตังค์มีแค่ไม่กี่บาทเองเฮ้ยคน เอ้ยเอ้ยโอ้โหใจเราควบคุมโคตรยาก <laughs> ปืนสโคปโคตรสายอะเมื่อกี้ <laughs> ก็ถ้ายิงกากก็ขออภัยประทานโทษด้วยนะทุกคนคือ ยังไม่คุ้นกับไจโรอ่ะคือแบบ รู้สึกว่ามันต่างกันนะเฮ้ยเพื่อนไหวหรือเปล่าไหวใช่ไหม โอเคจบแล้วเพื่อนยิงได้แล้ว มีรถโอเคเราต้องขี่รถ นี่ไงคน นี่ไงคนไอ้ชนเป็นไงอย่าจ๋องแจ๋ง เป็นไงโดนชนอ่ะน่าจะเป็นบอทนะผมว่า อันนี้บอทแน่นอนแต่ยังไงก็มีของให้รุด <laughs> เฮ้ย มีคนนะทุกคน หน้ามีคนนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมโอ้ย ซ้ำสวย เรียบร้อยนี่ฮะ ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย มันมีแค่นี้เอง พูดแค่นี้ก็พอ เอ้า มีล้มมีล้ม ซ้ำ สโค <laughs> คือเทโรเราเนี่ยโคตรนิ่งเลย สวย สโคปโคตรนิ่งเลยทุกคน <laughs> อ้าว หายไปซะแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ย กระสุนกับระเบิด เฮ้ยน่าเอาอีกแล้วอยู่ไหนวะ ทำไมมันตาดีจังวะเนี่ย ตรงไหนวะ อ๋อตรงนั้นเจอแล้ว <laughs> เจอเป็นกล่อง มีเสียงเท้าในบ้าน มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เสียงอยู่แถวนี้ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหน เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วโอ้ย โอ้โห ปืนโคตรรัว สุดยอดนี่แหละปืนช้างในตำนาน <laughs> สุดยอดชอบมากปืนนี้ เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนเรานะฮะตอนนี้เพื่อนเราล้มแล้ว พอดีเจอรถ เราต้องรีบไปแล้วนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเพื่อนโดนซ้ำแน่นอน เอ้ยมีรถคู่แข่งว่ะด้านขวามือ เดี๋ยวเจอเจอได้ขี่ตามมาดิมันมากี่คนวะ เฮ้ยเอ้าเดี๋ยว <laughs> รถล้มเฮ้ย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  มันมาแล้วมันมาแล้วนั่นไง เอ้ย scope ไม่นิ่ง scope ไม่นิ่ง โอเคสวยได้ มีคนเดียวแน่ทุกคน เกือบไม่รอดแล้วเราเมื่อกี้ <laughs> รถล้ม <laughs> รถคว่ำอ่ะเมื่อกี้ เอ้ย อะไรอ่ะ มีคนด้านหน้าเหรอ น่าจะมีคนด้านหน้าแหละ แวบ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  เมทาฟ้าแวบแวบ <laughs> เฮ้ยนั่นไง ไม่ใช่อ๋อตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ยมีคน <laughs> magazine หนึ่งไม่โดนสักนัด จ้าเอ๋ baby มันก็ยิงคู่เราเนาะเราก็ต้องยิงคู่ไป ไปแฟร์ ไม่โดนโดน โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ส่วนมากไม่โดน <laughs> โอ้โหมันเจ็บนะ รู้สึกว่า scope มันดีกว่าเรา <laughs> ใช่หรือเปล่า ระวังเพื่อนระวัง เพื่อนครบเพื่อนครบให้อยู่เอ้ย โอ้แม่นว่ะพวกนี้ แม่นว่ะมันอยู่กี่คนวะ เออยิงขู่ไป ตรงนั้น น่าจะมีคนเดียว เฮ้ยมันล้มมันล้มเพื่อนยิงล้มขึ้นรถขึ้นรถเพื่อนชาร์จชาร์จชาร์จมามามาขึ้นรถขึ้นรถ ไป พาไปชาร์จเลยจังหวะนี้ เร่ง speed turbo ไป ทันหรือเปล่า มันมีคนเดียวหรือเปล่าวะผมคิดว่าน่าจะมีสองคนแหละมาแล้ว <laughs> โอ้โห นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาอย่างเท่ลงอย่างฮาน เรียบร้อย เออ หมดแม็กเลยไหมล่ะ <laughs> มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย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  มีคนอยู่ในบ้านวะ โอ้โหมันเล่น sniper เดี๋ยวผมอยากได้ของ มีอะไรบ้างเนี่ย เกือบตาย <laughs> ไม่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 มีคน วิ่งผ่าทุ่งหญ้า โอ้โห <laughs> สโกใจโรไม่นิ่งอ่ะ โอ้ ไม่ยิงแล้วไปดีกว่าเพื่อนยิงให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงตูดวะเนี่ย ซึกแซกนี่คือ step วงบีบแล้วทุกคน เราต้องขึ้นกับเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอา เฮ้ยรอก่อนเอ้ยเดี๋ยวเพื่อน ไม่รอกูเลยนะเนี่ย เดี๋ยว วงก็ใกล้จะบีบแล้วเดี๋ยวเราไปรถเราเจอรถแล้ว โอเคเราจะไป safe zone กัน เอา รถยางล้อไม่มี <laughs> ชิบหายแล้วเจอรถแล้ว เมื่อกี้ใครทิ้งเราไว้ มันต้องได้รับผลกรรมแบบนั้น ลิ้นกูเป็นไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสมทบกับเพื่อนนะฮะ เอามีเสียงปืนจอด เอ้ย เกือบเลย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเนี่ย นั่นไงเจออ้าวเพื่อนซ้ำศพไปแล้ว เฮ้ยด้านบนมีด้านบนมีโอ้โหโดน สเต็ปยกซ้ายยกหัวยกซ้าย เกือบไม่รอด โอ้โหเจ็บนะเนี่ยยิงแบบเนี้ย เดี๋ยวใจเย็น รอก่อน ด้านบนก็มีอีก มันอยู่ตรงแถวนี้แหละ หินด้านหน้าแน่นอน ใครยิงกูเมื่อกี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ เราต้องย่อง เสียงเท้าอยู่แถวนี้ ขวาไม่มี มันน็อกหรือเปล่า อยู่ไหนวะ ออกซ้ายแล้ว ยิงตูด มันน็อก ตัวนี้ก็น็อก น่าจะน็อกหมดแล้ว ซ้ำไปก่อนเดี๋ยวเกิดปาฏิหาริย์ <laughs> เราต้องเอาคิว ต้อง อยากได้ระเบิดเยอะกว่านี้ โอ้โหเพื่อนนี้กราดยิงเลยอะ ทำไมเจอเยอะจังวะ ผมไม่ค่อยเจอคนเท่าไหร่ อยู่ตรงไหนเอ่ย เพื่อน ยิงน็อกดีจังเลยอะ แสดงว่าเพื่อนต้องได้คิวเยอะกว่าผมแน่นอน จ้าเอ๋อยู่ไหนจ้า ไม่มีว่ะ มันน่าจะ โอเคอยู่ในบ้าน อยู่ไหน แถวบ้านนี้แหละ ต้องระเบิดยัด เฮ้ยปลายปืนโผล่ปลายปืนโผล่เฮ้ย อะไรอะปลายปืนโผล่ ต้องเจอระเบิดยัด เอาไปเอ้ย <laughs> ชิบหายโยนพลาดอุตส่าห์เล็ง ใจโล เหตุเกิดเพราะใจโล เรามีแฟลชนะทุกคน โอเคเราต้องคว่งแฟลชไปไอ้ไม่ใช่ กดไม่ติดไม่กดไม่ติด เอาแฟลชไป แฟลชไปเอา นี่มันระเบิดขวดเอาชิบหายแล้วแฟลชอยู่นี่ เอา <laughs> แฟดไป เอาละทุกคนถึงเวลาชาร์จแล้ว จังหวะนี้ เอ้ย เข้าหน้าต่างไป <laughs> อะไรเนี่ยทำไมรู้สึกควบคุมยากๆวะเนี่ย โอเค มันน่าจะได้ยินเสียงเราแล้ว เฮ้ย เพื่อนตกเหว <laughs> เพื่อนตกเหวตาย ไม่ใช่ตายเดี๋ยวมันน็อก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะจบเกมแล้วแหละ มันอยู่ในสโมกแน่นอน เพราะว่าเห็นปลายปืนตียิง เรียบร้อยเนี่ย เราก็ได้ที่หนึ่งกันแล้ว เป็นไง โอ้โห กินไก่เลย ฮ่าสดชื่น ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ เล่นครั้งแรกนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผม See you again bye bye.